เขตสุขภาพที่สอง ภายใต้การนำของนายแพทย์ภานุมาศ ญาณเวศกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงเขตสุขภาพที่สอง นายแพทย์ชิโนรส ลี้สวัสดิ์ สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่สอง ดอกเตอร์นายแพทย์ปองพลวรปานิ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย ประธานคณะทำงานพัฒนาระบบบริการสุขภาพ สาขาประถมภูมิและสุขภาพอำเภอ เขตสุขภาพที่สอง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ศูนย์วิชาการ และภาคีเครือข่ายระบบสุขภาพประถมภูมิและสุขภาพอำเภอเขตสุขภาพที่สอง ได้ดำเนินการพัฒนายกระดับระบบสุขภาพประถมภูมิและเครือข่ายระบบสุขภาพอำเภอให้มีคุณภาพและมาตรฐานอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการบนพื้นฐานและความคาดหวังของผู้รับบริการในเขตสุขภาพที่สอง ซึ่งต้องการได้รับบริการสุขภาพที่ปลอดภัย ใกล้บ้าน ใกล้ใจ เป็นบริการด้วยไมตรีแห่งมิตรภาพที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดต่อกัน มีการเชื่อมโยงการดูแลสุขภาพเป็นองค์รวมอย่างต่อเนื่อง ไร้รอยต่อผสมผสานการดูแลในทุกมิติสุขภาพ ให้ความสำคัญด้านการสร้างองค์ความรู้ในการสร้างสุขภาวะทั้งของผู้ป่วยและครอบครัว และให้ทุกภาคส่วนในระดับพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและยกระดับบริการของหน่วยบริการปฐมภูมิ เพื่อเสริมสร้างให้ระบบบริการปฐมภูมิเขตสุขภาพที่สองมีความเข้มแข็ง คนเขตสุขภาพที่สอง สุขภาพดีแบบยั่งยืน การขับเคลื่อนงานระบบสุขภาพประถมภูมิเข้มแข็งเขตสุขภาพที่สองด้านการจัดทำแผนขับเคลื่อนงานคณะทำงานพัฒนาระบบบริการสุขภาพ สาขาประถมภูมิและสุขภาพอำเภอ เขตสุขภาพที่สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีคุณภาพ พชอ เขตสุขภาพที่สอง ทั้ง สี่สิบเจ็ด อำเภอ ใช้หลักการพื้นที่เป็นฐาน ประชาชนเป็นศูนย์กลาง ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และดูแลกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามปัญหาและบริบทของพื้นที่ มีผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์การประเมินการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีคุณภาพ ตามหลักองค์ประกอบ ยู ซี Care ร้อยละหนึ่งร้อย การขึ้นทะเบียนและการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานหน่วยบริการปฐมภูมิ และเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ เพื่อให้ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอย่างต่อเนื่อง ไร้รอยต่อ ผสมผสานการดูแลในทุกมิติสุขภาพ โดยแพทย์และทีมสหสาขาวิชาชีพด้านเวชศาสตร์ครอบครัว ในหน่วยบริการสุขภาพใกล้บ้าน โดยมีการจัดการอบรมพัฒนาศักยภาพให้กับทีมพี่เลี้ยง ทีมประเมินคุณภาพมาตรฐานหน่วยบริการปฐมภูมิ และเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ ทั้งในระดับเขตสุขภาพ ระดับจังหวัด และระดับพื้นที่ เพื่อให้หน่วยบริการสามารถจัดบริการได้ ตามประกาศคณะกรรมการระบบสุขภาพปฐมภูมิ เรื่องมาตรการการควบคุมและตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานในการให้บริการสุขภาพปฐมภูมิ ของหน่วยบริการปฐมภูมิ และเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพัฒนาศักยภาพทีมสหสาขาวิชาชีพ ด้านเวชศาสตร์ครอบครัว จำนวน สอง รุ่น รุ่นละ แปดสิบ คน เพื่อพัฒนาศักยภาพ การจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิที่มีประสิทธิภาพแบบมืออาชีพ การแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว มีการจัดอบรมแพทย์ทดแทนหลักสูตร Basic Course of Family Medicine for Primary Care Doctor และเสนอขอให้ราชวิทยาลัยขยายระยะเวลาอายุใบประกาศนียบัตรจาก สอง ปีเป็น สาม ปี การส่งแพทย์อบรมหลักสูตร short course การใช้แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวหลังเกษียณอายุราชการ การพัฒนาศักยภาพทีมสหสาขาวิชาชีพ ด้านเวชศาสตร์ครอบครัว ผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการศึกษาดูงานเขตสุขภาพที่หนึ่ง จังหวัดน่าน เพื่อนำประสบการณ์การทำงานที่ประสบผลสำเร็จมาปรับใช้และพัฒนางานในพื้นที่ ด้านการขับเคลื่อนนโยบายประชาชนมีหมอประจำตัว สาม คน เพื่อให้ประชาชนเขตสุขภาพที่สอง ได้รับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม อย่างต่อเนื่อง ไร้รอยต่อ ผสมผสานการดูแลในทุกมิติสุขภาพ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของภาคีเครือข่ายระบบสุขภาพปฐมภูมิ และระบบสุขภาพอำเภอ เขตสุขภาพที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนดีศรีปฐมภูมิ พจอรางวัลคุณภาพแห่งชาติ ระดับพื้นฐาน พจอศรีสัชนาลัย รพสตพื้นที่พิเศษดีเด่นระดับภาคเหนือ รพสตดีเด่นระดับภาคเหนือ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอดีเด่นระดับภาคเหนือ อสมดีเด่นระดับภาคเหนือ อสมดีเด่นระดับชาติ
อสมดีเด่นระดับชาติ ด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์ชุมชน
บุคลากรสามหมอดีเด่น หน่วยบริการปฐมภูมิมีมาตรฐาน ระบบสุขภาพอำเภอหนุนเสริม ประชาชนรอบรู้เรื่องสุขภาพ ลดป่วย ลดตาย ลดรอคอย ลดแออัด ลดค่าใช้จ่าย ระบบสุขภาพปฐมภูมิเขตสุขภาพที่สองเข้มแข็ง ประชาชนมีความสุข